ศึกษาจังหวัดนครราชสีมา ต่อไปจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ เป็นรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรนครราชสีมามาสด้า กัปตันทีมผู้เล่นหมายเลขสี่ เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว
กำลังจะเริ่มขึ้นครับทางหน้าจอทรบห้า เอช ดี วัน เริ่มเกมแล้วครับ เจ้าถิ่นสวัสดิ์แคทนะครับอยู่ในชุดสีส้มทั้งชุดนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนทีมเยือนอย่างช้างศึกยุทธถี Suphanburi เอฟ ซี ชุดสีเข้ม บุกจากขวาไปซ้ายครับเจออัดตรงนี้แตะหนีมาได้โอ้โหแล้วดูครับเห้ลี่ยมดีกว่าครับไรเชลแล้วกิติคันยุคลูกนี้ไป
โอ
<laughs> เหมือนไปออกชงฉางเล็กน้อยครับคันยุค
ครับ
อ่าครับฟรีคิกของกสิเดช เกมที่แล้วที่เจอกันใน เลกแรกนี่ก็ สุพรรณชนะ สองศูนย์ ก็มีประตูจากกสิเดชด้วยนะครับ อ่ะครับเปิดโค้งไปด้วยซ้ายแล้วจังหวะนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งครับธนชัยอุ้ยแล้วศีรษะเหมือนไปโขกกับเสาครับ อ่าครับลุ้นต่อครับ จากลูกเตะมุมกสิเดชเจ้าเก่าครับเปิดโค้งมาบริเวณจุดโทษแล้วได้มงซ้ำอีกทีนึงโอ้โหยังสกัดออกไปได้ครับนฤพล นี่ครับโอ้โหนี่จังหวะนี้ถือว่าเซฟโคราชเลยครับนฤพล ตัวต่อตัวนี่กินแกยากก็ต้อง double team แบบนี้แล้วดูครับบูริโลถึงก่อนคือหลังมา เจสซี่เคอร์แรน ด้วยขวาลองยิงแล้วโอ้โหต้องเซฟครับเดโต้มาจังหวะยิงด้วยขวาเจสซี่เคอร์แรนครับ เกือบไปครับ เชพลซับมามองแล้วให้ตรงนี้ดีดให้แล้วพลิกได้ครับราเชลจิ้มมาไคออนด้วยขวายิงลูกนี้โอ้โหแม่น่าผิดหวังครับฮาริสันไคออนยิงออกไปเอง
อืมบอลจากทางไรเชลบริเวณจุดโทษนะฮะ
มาเลยครับเจสซี่เคอร์แรนมีพื้นที่เปิดเข้ากลางมาโหม่งสกัดไว้ได้ครับสรายุทธห้านาทีสุดท้ายนะครับ ยังศูนย์ศูนย์ไปครับไปต่อกสิเดช แพทริกไรเชลวิ่งอ้อมหลังมาแล้วครับอ้อมหลังมาแล้วแล้วให้ตามทางสวยมากครับไรเชลหลุดมาในกรอบเขตโทษให้ไปตรงกลางแล้วสกัดทิ้งเอายังเหยียบบอลด้วยได้แล้วลุกขึ้นมายังไงครับเอาเอาโอ้โหลูกนี้โอ้โหดูครับ สุดชีวิตแล้วครับแพทริกไรเชล ก็ทุ่มเทนะครับคือจังหวะลุ้นทำประตูแบบนี้แต่ว่าเสียหลักไปครับแล้วเปิดมาออตาร่า
ครับ
มงเอ้าไม่ดีตรงนี้เจสซี่เคอรันคืนมาตรงกลางยิงลูกนี้แล้วโอ้โหมือเดียวเลยครับแพทริกเดโต้ นี่ครับขวาก็ยิงได้ครับกิติคันยุคแล้วเสียดายครับเกือบเป็นประตูขึ้นนำของโคราช แต่จากประตูขึ้นมาครับ ธนชัยหนูราชครับ และผู้ตัดสินครับคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนครับเป่าจบเกมในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ยังเสมอกับ Suphanburi FC อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
เดี๋ยวต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกทั้งสองทีมแม้ว่าจะไม่มีสกอร์เกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ
เอาครับเกมเริ่มครับครึ่งหลังที่ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ บอลยังมาเข้าทางปานเดชา ประสิทธิ์ออกซ้ายโอ้โหและพื้นที่เพียบเลยครับมาแล้วครับเชยพล หลองด้วยขวาลูกนี้แม่ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ไกลๆลุ้นไว้ก่อนครับเชียร์พลจังหวะนี้
เฉลิมพงษ์เปิดโค้งมามูริโลได้มงด้วยโอ้โหเกือบไปครับ ครับพาขึ้นมาเอง ณัฐพงษ์ให้มามูริโล แล้วโอ้โหพยายามจะเอ้าแล้วถึงด้วยครับดูครับกลายเป็นดีครับออตาร่าให้เข้าทางมาแล้วชิชนกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหตัวสำรองทีเด็ดครับ แม่ชิชนกชัยแสนสุรินทร์ครับ หนึ่งต่อศูนย์เลยครับ
โอ้
นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ขึ้นนำสุพรรณบุรีไปแล้วครับ
จังหวะการผิดพลาดจะลำเลียงบอลขึ้นไปของทางสุพรรณเนี่ยเป็นเสียบอลเองแล้วก็เป็นออตตาร่าฮะที่ดึงจังหวะรอจนชิชนกไม่ล้ำหน้าแล้วจ่ายทะลุช่องเข้าไปครับเนี่ยตรงนั้นเป็นจุดยืนของทางอาเลฟเลยครับ
เจสซี่คาแรน ให้ตรงกลางอาแล้วครับกิติคันยุคพลิกได้ลองด้วยขวาต้องปัดทิ้งครับเดโต้
อืม
นี่ครับซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับกิติคันยุค มูริโลชนตรงนี้กับอาเลฟแล้วบอลตกต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับสรายุทธ พักอกลงได้ประลองเอาจังหวะนี้จ่ายขาดปานเดชามาแล้วครับให้ช่องนี้ไคออนไคออนแต่นี้ไม่ได้ไคออนด้วยขวาติดบล็อกครับแล้วมีตัวซ้ำไหมไม่มีเคลียร์ได้ครับเคอแรน ซ้ายอีกทีย้ำไปทางเดิม เชียพลเปิดเข้ามา ไคออนพักอกลงแล้วตีลังกาเลยโอ้โหดูครับใจคอแก แล้วเตะโด่งจุดพลุขึ้นมาคันยุกเอ้าแล้วจังหวะนี้มาได้ด้วยครับดูครับกิติคันยุกให้ออตาร่าหลุดมาแล้วจังหวะนี้ แต่นี้ได้แล้วยิงลูกนี้เอ้าผ่านไปโอ้โหอาเลฟครับโอ้สกัดจากตรงนั้นนี่พระเอกเลยครับอาเลฟเวร่า
ครึ่งแรกนี่ทดหนึ่งนาทีนะต้องดูว่าครึ่งหลังนี่กี่นาที
กลาง เปิดยาวขึ้นหน้ามาครับเดโต้ ไขอ้อยหม่งเช็ดได้เอาละครับมาในกรอบเขตโทษตรงนี้แล้วถึงด้วยโอ้โหแต่ว่าต้องชมคนนี้ครับ แม่ธนชัยหนูราชครับ ออกมาอ่านเกมแล้วตะคุบไว้นิ่มเลยครับ
ครับ
เอาละครับ จังหวะนี้เปิดมา แล้วอาเลฟเคลียร์ได้ครับ โอ้แล้วก็จบเกมครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาครับ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับเอาชนะ Suphanburi FC ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็เรียบร้อยไปครับสำหรับไทยลีกในเกมวันนี้นะครับ